ไอ้ฝ่ายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยน้องโอ้ยคิดฮอดคิดฮอดโอ้ย
สวัสดีค่ะ คิดว่าอะไรค่ะ
โอ้ยงามขึ้นเว้ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยคิดฮอดโอ้
ไอ้ค่ะรอไอ้รอรออุ้ยเห็นยังเด็กก็คือรอขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ย อืม แม่น่ะเออมันก็คิดฮอดคือเก่าแหละอ้ายก็ได้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
อื
เตี่ยเอ้ย
ม อืมว่าไผบางหนิงว่าไผ
บ่ได้ผมบ่ได้ว่าเจ้า
มึงว่าไผ
บ่ได้ว่าเจ้า
เออคือเก่านะเฮาเออ
ขอบคุณค่ะ
เออหักคือ
คิดว่าอะไรเพียงใดค่ะอยู่ดีสบาย
สบายดีคือเก่า
บ่เหม็นหนวดเหม็นเข้าบ่
คือเก่ามึงว่าไผบักแสนขับฟาดด้วยจักบาทนี่ฮะ
ผมบ่ได้ว่าเจ้า
ห่วยเออเออไอ้ยังหักคือ
เนียนค่ะ
โอ้ยมันเกินไปแล้วมันพ่อสิพ่อได้แล้วทั้งสิกอดทั้งสิหอม
น้องคือเก่าแหละคิดถึง มีมีอย่างโทรมา มีอย่างโทรมาเออ
ในไล่เห็นอย่างเขาคุยข้อกันเลยเลย
โอ้ยมันพ่อได้แล้ว
บักแสนมึงว่าไอ้ไผ
บ่ได้ว่าให้เจ้าผมจมกัน
ทำไปแมงจักบาทบ่เออ
โอ้ย
เขาเขาหากันคือเก่า
เออเออ
แม่นค่ะในแบบนี้เอ้าเมื่อนั้นเห็นอยู่เด้
เออเดี๋ยวโทรหาไอ้เด้อ แน่นอน
ไอ้ขี่รถไอ้บีบแต่เส้นนะโอ้
เอ้ ยนั่นนะนั่น
ยดีใจดีใจดีใจขอบคุณค่ะ
โอ้ยมันเกินไปจังสิคือบ่
เออ
ขอบคุณค่ะ
จักเทียหนึงซะบ่
บักแสนกูยันน้ำเด้อมึงบอกคุณบ่
ผมบ่ได้ว่าให้อาย
ห่วยเออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาไอ้เด้อ
โอ้ยบ่ได้ย่านเด้อคนเนี่ยสิมาเสียงดังอยู่นี่บ่ได้ว่าให้เจ้าอ้ายบ่ได้ว่าให้เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
อืม บ่ได้ย่านเด้อภาษาคนซื่อๆนี่แหม
เก่งหลาย
ฮะ
รับหลังเพิ่น
โอ้ยให้มาไหมเนี่ยให้มาไหมเนี่ย
คุชี